พี่อาร์มเป็นคนที่ชอบกินเบอร์เกอร์ครับ เบอร์เกอร์ ไก่ทอดแล้วก็พิซซ่ามากเลยนะ โดยเฉพาะเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลล์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าชอบมาก และก็แน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่เราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็อยากจะทำอาชีพที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่สามารถจะทำได้อย่างนั้นนะ เพราะว่าเวลาจะเปิดแมคโดนัลล์โดนัลล์อะไรเนี่ยมันใช้เงินมหาศาลเลย แต่ก็โชคดีที่ในยุคปัจจุบันนี้ครับเรามีเกม Simulator ซึ่งจะทำให้เราได้โรลเพลเล่นเป็นอาชีพที่เราชอบได้ หรือเปิดธุรกิจที่เราชอบได้นะครับ และนี่คือ Fast Food Simulator ครับ เกมแนวโรลเพลจำลองสถานการณ์ ที่จะกำหนดให้เราต้องเล่นเป็นนักธุรกิจธุรการที่จะต้องไปขายแฮมเบอร์เกอร์นะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านแดกได้ก็แดก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า สิบ วันที่พี่อาร์มขาย fast food แฮมเบอร์เกอร์จาก Day วันถึง Day สิบ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ นี้จะเป็นยังไงนะครับ วันที่ หนึ่ง แน่นอนเขาว่าวันที่ หนึ่ง วันแรกเนี่ยมันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบหรอก โดยเฉพาะพี่อาร์มในวันที่ หนึ่ง นี้กับร้าน fast food แดกได้ก็แดกเนี่ยเรียกได้ว่าหายนะครับ ทั้งเสิร์ฟเบอร์เกอร์ให้ลูกค้าผิดทั้งทำเบอร์เกอร์ไหม้อะไรที่คิดว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายซะแล้วนะในร้านร้านนี้ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ครับวิธีการสั่งของการแช่ของในตู้เย็นการทำแฮมเบอร์เกอร์แบบไม่ไหม้ก็คือแบบไม่ไหม้อะนะแบบไม่เกรียมอะเออไม่ไม่เกรียมอะเรียกได้ว่าลูกค้านี่กินกันไม่ได้ แล้วเราไม่สามารถที่จะเสิร์ฟเบอร์เกอร์ให้ลูกค้าได้นะครับโดยที่ไม่มีถาดนะถาดนี่สำคัญมากเลยนะครับพี่อาร์มนี่หาอยู่นานเลยมันอยู่ใต้เคาน์เตอร์เก็บเงินนั่นแหละเอาขึ้นมาวางบนเคาน์เตอร์เอาเบอร์เกอร์วางแล้วจากนั้นก็เอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าครับ easy easy รับเงินสบายกระเป๋าก่อนจบวันที่หนึ่งนะครับพี่อาร์มก็จะทำการออเดอร์วัตถุดิบนะสั่งวัตถุดิบมาเพื่อที่จะใช้ในวันที่สองนะครับก่อนที่จะขับรถกลับบ้านจบวันที่หนึ่งค่าชื่อเสียงติดลบไปหกสิบตึงๆวันที่สองเรารู้แล้วนะครับว่าวันที่หนึ่งเนี่ยเราเจอกับอะไรมาบ้างนะครับแต่คราวนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาวางแผนจัดการกับวันที่สองให้ดียิ่งขึ้นปัญหาทำให้เราเติบโตจนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้นะครับพี่อาร์มก็จะเริ่มวันนี้ด้วยการที่นำกระดาษห่อแฮมเบอร์เกอร์นะมาวางไว้เรียงๆกันเลยจะได้ห่อได้อย่างรวดเร็ววิ่งก็ไปรับออเดอร์นะครับแล้วหลังจากนั้นก็นำถาดมาวางรอไว้เลยเพราะว่าถาดพวกนี้เราต้องใช้เสิร์ฟอาหารนะครับหลังจากนั้นก็นำแฮมเบอร์เกอร์ที่เตรียมเอาไว้เนี่ยมาจัดวางลงเตาได้เลย เราจะทำแบบไม่ไหม้อ่ะไม่ให้ไหม้นะพยายามขนมปังก็เอามาเตรียมไว้เลยมันไม่มีบูดไม่มีอะไรอยู่แล้วใช่ไหมวันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีของเราแล้วล่ะเตรียมตัวมาอย่างดีหันมาอีกทีเบอร์เกอร์ไหม้บ้าบอและแน่นอนว่าลูกค้าไม่ชอบครับเพราะว่าเขาต้องการแบบไม่ไหม้แล้วออเดอร์นี่เข้ามาเยอะมากเลยนะทีนี้เราก็ต้องมานั่งจัดถาดดีๆนะว่าออเดอร์ไหนของโต๊ะไหนนะครับจัดผิดส่งผิดลูกค้าก็โกรธอีกนะซึ่งก็แน่นอนว่าเขาต้องโกรธอยู่แล้วล่ะได้เบอร์เกอร์ที่ไม่ได้สั่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ก็น่าหงุดหงิดนะถึงจะพูดอย่างนั้นแต่วันที่สองนี้พี่อาร์มก็เสิร์ฟผิดไปหลายโต๊ะแล้วก็ทำแฮมเบอร์เกอร์ไหม้ไปหลายชิ้นนะครับจบวันที่สองเนี่ยค่าชื่อเสียงติดลบสาม ร้อยสามสิบ วันที่สามเปิดร้านด้วยความรวดเร็ว วิ่งเข้าครัวด้วยความรวดเร็ว วันนี้วันที่สามแล้ว เราก็เริ่มชำนาญขึ้นนะครับ วางกระดาษ wrap เบอร์เกอร์ด้วยความรวดเร็ว แล้วก็เอาเบอร์เกอร์มาวางรอไว้เลยครับ เราจะได้ง่ายต่อการเอาเนื้อบดมาใส่ครับ ส่วนเนื้อบดเราก็ย่างรอไว้เลยสักสี่ชิ้น แล้วก็วิ่งมารับออเดอร์ครับ วันนี้ออเดอร์เข้าแล้วสองออเดอร์ มีเป็น double แฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะครับ แล้วก็จัดวางออเดอร์ไว้บนถาด ทีนี้เราก็มากลับแฮมเบอร์เกอร์นะครับ อย่าให้ไหม้นะ เพราะว่าเราจะทำแบบไม่ไหม้นะครับ พอสุกได้ที่แล้วก็นำเบอร์เกอร์ของเรานะครับ ไปไว้ที่ถาดพักเบอร์เกอร์นั่นเอง วางแหมะมันลงไป ดับ double เบอร์เกอร์ก็คือมีไส้สองชั้นนะครับ ทีนี้พี่อาร์มก็จะทำการปิดผิวทั้งหมด wrap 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 ให้เรียบร้อยนะครับ ออเดอร์เข้าสามออเดอร์ครับ แฮมเบอร์เกอร์สอง double เบอร์เกอร์หนึ่งโต๊ะสิบสองโต๊ะสิบสอง สิบสองอยู่ไหนเนี่ย เอออยู่นี่อ่าเอาไปครับ เออเฮ้อโอเคเขาชอบนะ มาสองคนกินชิ้นเดียวก็ได้เหรอเจ๊อิ่มเหรอ พออะไรกำลังไปได้สวยปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นมาครับ ลูกค้าไม่ยอมสั่งแฮมเบอร์เกอร์ครับพี่อาร์มก็งงอยู่นานว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ จนกระทั่งค้นพบว่ามันมีถาดอาหารของลูกค้าคนก่อนๆเนี่ยวางทิ้งไว้บนโต๊ะนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยลูกค้ารายใหม่ก็จะไม่มีที่นั่ง แล้วก็จะไม่สามารถที่จะออเดอร์ของได้นะครับ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับ นอกจากจะทำเบอร์เกอร์แล้วขายของแล้วนี่ก็ยังมานั่งเก็บต้องเก็บถาดเองอีกเหรอเนี่ย การเป็นเจ้าของกิจการนี่มันไม่ง่ายเลยนะครับ ก่อนจะจบวันเนี่ยพี่อาร์มก็เลยเอาถาดนะครับมาเรียงกันเยอะๆเลย วันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ไม่เสียเวลาในการจะต้องมานั่งเรียงถาดทีละอันทีละอันนะ นี่พร้อมเสิร์ฟบอกเลย จบวันที่สามด้วยการอัพเวลขึ้นมาหนึ่งเลเวลนะครับ แล้วก็ได้ค่าชื่อเสียงเพิ่มมาอีกห้าร้อยแปดสิบสี่นะครับ วันที่สี่เปิดร้านเดินเข้าไปในครัว ก่อนที่จะพบกับความจริงที่น่าตกใจว่าเนื้อบดที่เราใส่ถาดเอาไว้หายไปหมดเลย พี่อาร์มก็ไม่แน่ใจว่านี่มันคือบั๊กหรือว่าเป็นระบบของเกม แต่พอมานั่งคิดดูดีๆนะครับเนื้อบดในชีวิตจริงเนี่ยถ้าเกิดเราทำแล้วเกิดเอามาใส่ในตู้เย็นอย่างเงี้ยมันก็ต้องเน่าใช่ไหมจริงๆเราต้องใส่ในตู้แช่แข็งนะครับเพราะฉะนั้นพี่อาร์มก็เลยต้องทำการสั่งเนื้อบดมาแบบเบิ่มๆช่วงที่รอสินค้ามาส่งเนี่ยก็อย่าลืมรับออเดอร์ก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลารถมาส่งของแล้วเราต้องยกของคนเดียวนะครับยกเนื้อเข้ามาวางไว้ข้างในร้านของเรา เราไม่มีผู้ช่วยเลยนะ เราจะไปมีผู้ช่วยจริงๆก็ตอนเลเวลห้านะครับ วันนี้เปลี่ยนขั้นตอนนิดหน่อยครับ พี่อาร์มก็จะไม่วางแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ลงบนถาดวางแฮมแล้วนะ พี่อาร์มจะวางไว้บนโต๊ะประกอบอาหารเลย จะได้เร็วๆนะครับ ขนมปังวาง แฮมเบอร์เกอร์วาง แล้วก็วางลงไปแบบนี้ รวดเร็วมากครับ ใช้เวลาในการจัดอาหารประกอบอาหารเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จแล้ว หยิบเบอร์เกอร์แล้วก็วิ่งเอาไปวางไว้บนถาดนะครับ มันก็เสียอยู่อย่างหนึ่งนั่นแหละตรงที่ว่าเราหยิบเบอร์เกอร์ได้ทีละชิ้นนะ เอาไปเสิร์ฟตึงๆครับ โต๊ะไหนครับ เกือบวางผิดโต๊ะอ้าวเอาไป มีบทเรียนแล้วนะครับ หลังจากนี้พี่อาร์มเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้เนื้อนะ พี่อาร์มก็จะไม่ยอมเอาออกมาจากกล่องเด็ดขาดนะครับ จะปิดให้สนิทแล้วก็แช่ตู้เอาไว้อย่างเดียวเลย เก็บถาดให้เรียบร้อยครับ เอาไปทิ้งถังขยะตรงนี้แล้ววางถาดซ้อนกันเอาไว้ รอลูกค้าคนสุดท้ายทานเสร็จครับจะได้ปิดร้านสักที เดินมาขึ้นรถและจบวันครับ ได้ค่าชื่อเสียงเพิ่มมาอีกสอง ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ถึงแม้จะยังไม่ดีมาก แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะ วันที่ ห้า ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับคลิป สิบ วันเปิดร้าน fast food นะ และเราก็อยู่กันที่เดิมครับ ร้านแฮมเบอร์เกอร์แดกได้ก็แดก พี่อาร์มนำถาดมาเรียงเรียงกันไว้นะครับ ด้วยความคิดที่ว่าถ้าเกิดเราจัดออเดอร์ตั้งแต่ในครัวเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปจัดออเดอร์ที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยพี่อาร์มยังนำขนมปังนะจากตู้เย็นเนี่ยมาวางรอไว้เลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยพี่อาร์มก็จะย่างแฮมเบอร์เกอร์ไว้เลยนะครับ เยอะๆครับเยอะๆเนี่ยรับออเดอร์ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ออเดอร์ไปแปะไว้ตรงนี้เลยแฮมเบอร์เกอร์ที่เราย่างเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาไว้ที่ถาดพักตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็หยิบทั้งถาดมาวางไว้ตรงนี้ ประกอบอาหารตามออเดอร์ที่ได้รับไว้นะครับ เสร็จปุ๊บก็มาใส่ถาดตรงนี้แล้วก็ ยกไปเสิร์ฟได้เลย พี่อาร์มคิดว่าวิธีนี้ก็น่าจะลดเวลาได้เยอะนะวันนี้เหมือนมีออเดอร์เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ลูกค้าเข้าร้านตั้งแต่เช้านี่ยังไม่ได้พักเลยเนี่ย การย่างแฮมไว้ตรงขอบขอบกระทะนี่ก็เป็นความคิดที่ไม่เลวนะครับ เพราะว่าตรงตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่พี่อาร์มเอาไว้วางถาดวางแฮมนะครับ เราก็จะได้ตักใส่ถาดวางแฮมแบบง่ายๆ ไม่ต้องเอื้อมมือไกล ตัดกลับมาที่หน้าร้านเราก็ยังเสิร์ฟด้วยความรวดเร็ว แล้วก็โต๊ะตรงไหนที่กินเสร็จแล้วเนี่ยพี่อาร์มก็จะพยายามเคลียร์ถาดออกมาเลยนะครับ จะได้มีถาดพอใช้นะครับ แล้วก็ลูกค้าจะได้เข้าไปนั่งใช้บริการได้นั่นเอง มัวแต่ไปเสิร์ฟกลับมาแฮมไหม้บ้าบอ ไอ้ที่เสียๆเราต้องเอาไปเททิ้งเนี่ยมันก็ทำให้เราขาดทุนนะ จบวันที่ ห้า ด้วยการอัพเวลหนึ่งเลเวลนะครับ แล้วก็ได้ค่า population มา แปดร้อยเจ็ด แต้มนะครับ แล้วก็ปลดล็อกซอสมะเขือเทศ วันที่ หก เริ่มต้นวันด้วยแฮมเบอร์เกอร์ หก ชิ้นครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปในถาดแฮมเบอร์เกอร์นะ นำขนมปังนะครับออกมาวางไว้ที่โต๊ะเตรียมอาหาร เหมือนเช่นเคย วางขนมปังเอาไว้ให้พร้อมครับ ในการที่จะทำแฮมเบอร์เกอร์อย่างรวดเร็ว สองออเดอร์แรกของวันนี้ยังไม่ยากครับ แล้วก็ทำการทอดแฮมเบอร์เกอร์ต่อเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็มีลูกค้านะครับสั่งออเดอร์ที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ราดซอสมะเขือเทศนะครับ แต่เรายังไม่มีซอสมะเขือเทศนะครับ ก็ต้องทำการสั่งซื้อก่อนนั่นเองนะ สั่งซื้อไม่นานครับ รถก็มาส่งของแล้ว เรียกได้ว่าขนส่งกันรวดเร็วมากนะครับ และนี่ก็คือซอสมะเขือเทศกระป๋องของเรานั่นเองนะ สีแดงสดใสนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปเปิดข้างในนะครับ วิธีการเติมซอสก็ง่ายๆครับ เพียงแค่เอาซอสมะเขือเทศเนี่ยไปวางไว้บนโต๊ะประกอบอาหารนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็นำขวดบีบนะครับ มากดลงที่ซอสมะเขือเทศได้เลยนะ จะเป็นการเติมซอสมะเขือเทศเข้าไปที่ขวดบีบนะครับ easy มากๆ แต่ก็ต้องดูนะครับว่าลูกค้าต้องการซอสมากแค่ไหนนะครับ เขาจะบอกมาตรงๆเลยว่าต้องการให้กด สอง ครั้ง สาม ครั้งหรือ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นำไปเสิร์ฟลูกค้าครับผม แฮมเบอร์เกอร์ที่มีการใช้วัตถุดิบมากขึ้นเนี่ย หรือมีการใส่ซอสใส่อะไรเข้าไปเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถขายในราคาที่สูงขึ้นได้นะครับ ด้วยความที่เปิดร้านมาแล้ว หก วันนะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยเป็นวันที่ชิลมากนะ ถึงแม้จะมีระบบใส่ซอสเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะยากอะไร เพราะความยากจริงๆก็คือจะทำยังไงให้เนื้อมันไม่ไหม้นะครับ ถึงแม้จะเปิดร้านมา หก วันนะครับ แต่ก็มีบางอันเดี๋ยวที่พี่อาร์มทำไหม้ไปเหมือนกันนะ วันนี้ก็เลยย่างเนื้อแบบเบิ่มๆเลยครับ เนื้อบดนะ คือถ้าเกิดขายออกไปไม่หมดนี่มีขาดทุนแน่ เพราะว่าย่างไว้เยอะมากครับ ตัดภาพกลับมาหน้าร้านนะครับ ก็ยังทำการเสิร์ฟนะครับ แล้วก็ รับออเดอร์กันเหมือนเดิม ตอนนี้นะครับ การจัดถาดการวางถาดเรียงถาด การจัดออเดอร์พี่อาร์มนี่ ทุกอย่างทำด้วยความ smooth ไม่มีติดมีขัดอะไรทั้งนั้นครับ ทุกอย่างเป็นระบบอย่างดี ที่น่าเป็นห่วงเลยก็คือแฮมเบอร์เกอร์ที่ย่างไว้เนี่ยมันจะหมดไหมครับ เราย่างไว้อาจจะเยอะเกินไปนะ มันก็คงไม่ขาดทุนหรอก แต่ก็ทำให้วันนี้เราใช้ต้นทุนสูงกำไรก็จะหดลงไปนะครับ ออเดอร์สุดท้ายของวันครับ ใส่ซอสลงไป แล้วก็นำไปเสิร์ฟครับผม อันนี้เป็นเบอร์เกอร์พิเศษนะครับ ลูกค้าต้องการซอสสามบีบ จัดไปครับคุณลูกค้าเรียบร้อย ถ้าเราบริการอย่างดีนะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดเนี่ย ลูกค้าจะวางทิปไว้ที่โต๊ะด้วยครับ นั่นก็คือเราก็จะได้กำไรมากขึ้นนั่นเองนะ วันที่ หก นี้ทำได้ดีครับ ได้ค่า popularity แปดร้อยหกสิบสอง คะแนน วันที่ เจ็ด เปิดตู้เย็นครับ เอาถาดเนื้อออกมา แล้วก็เตรียมย่างเนื้อกันได้ครับ skill การย่างเนื้อของพี่อาร์มนี่ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับ หลังๆนี่ก็ไม่ค่อยไหม้แล้วนะ รับออเดอร์ลูกค้าครับผม แล้วก็กลับมาย่างเนื้อครับ วันนี้จะย่างเนื้อให้ละเมียดละไมมากขึ้นนะครับ พี่อาร์มเพิ่งค้นพบว่าเราสามารถที่จะเอาเนื้อค่อยๆนาบเตาได้นะ เราพักเนื้อบนถาดแฮมนะครับ แล้วก็เอาไฟในเตาดาบนะครับ ค่อยๆดาดให้เขาสุกไปทีละด้านละด้านนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเสียเวลากับการหยิบแฮมเบอร์เกอร์ทีละชิ้นไปวางบนถาดจัดอาหารนะครับ อยากจะทำตรงนี้ให้มันแบบว่าเร็วกว่านี้ เดี๋ยวค่อยๆหาวิธีแล้วกันนะ เกมนี้มันเล่นเพลินๆนะ เล่นไปเล่นมานี่กินเวลาเป็นนานพอสมควรเลยนะครับ หลังๆนี่แต่ละวันที่ผ่านไปเร็วมากนะครับ นี่ก็ใกล้จะเย็นละ วันนี้ที่พี่แอมจัดการเนื้อได้ดีมากเลยนะครับ เนื้อที่ย่างรอลูกค้าเนี่ยใช้หมดเลยนะครับ ไม่มีเหลือ ทุกๆครั้งก่อนที่เราจะกลับบ้านนะครับ สิ่งที่ต้องทำเลยนะก็คืออะไรที่มันเหลือเนี่ยก็ต้องเอาไปทิ้งนะถาดเถิดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยตัวเกมจะไม่ยอมให้เราจบเกมนะ และวันนี้นะครับก่อนจะกลับบ้านพี่อาร์มก็จะทำการจ้างพนักงานนั่นเองนะเลเวลเราถึงแล้วนะครับ เก็บกันมาตั้งนานนะครับ พี่อาร์มจะจ้างคนเสิร์ฟแล้วก็คนเก็บถาดหน้าร้านนะไอ้คนเสิร์ฟเนี่ยก็คือหน้าที่เสิร์ฟอย่างเดียวเลยไอ้คนที่เก็บถาดหน้าร้านคือเก็บถาดอย่างเดียวไม่เหมือนประเทศไทยนะ คนเสิร์ฟก็ต้องไปเก็บถาดด้วยนะครับ บางทีก็อาจจะต้องมาทำแคชเชียร์อีกต่างหาก และนี่คือปีเตอร์นะครับ และโดโรธีนั่นเอง โดโรธีเนี่ยจะเป็นคนเสิร์ฟครับ ส่วนปีเตอร์เป็นคนเก็บถาดนะครับ โอเค ทั้งคู่พรุ่งนี้เจอกัน จบวันที่ เจ็ด นะครับ ได้ Popularity มา แปดร้อยเจ็ดสิบ คะแนน พร้อมกับปลดล็อกน้ำอัดลมนั่นเองนะ วันที่ แปด ต่อไปนี้ร้านนี้ก็ไม่เงียบเหงาแล้วนะครับ เพราะว่าจะมีปีเตอร์และโดโรธีมาช่วยงานด้วยนะครับ ทางฝั่งเราเนี่ยก็แค่ตั้งใจทำแฮมเบอร์เกอร์ให้ดีนะครับ แล้วก็อย่าจัดถาดผิดนะครับ ไม่งั้นโดโรธีจะเอาไปส่งผิดนั่นเอง ย่างแฮมเบอร์เกอร์รอไว้เยอะๆครับ ขายหมดแน่นอน ลูกค้ามาแล้วก็รับออเดอร์ครับ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ซอสมะเขือเทศนะครับ แล้วก็มาพลิกแฮมเบอร์เกอร์ที่เราเพิ่งย่างไปนะครับ เราจะย่างให้เนียนกริบเลยนะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในวันนี้นะก็คือตู้กดน้ำนี้นั่นเองนะครับผมก็มีน้ำอยู่หกประเภทนะครับแล้วก็สามารถใส่น้ำแข็งได้ตอนแรกพี่แอมก็ใช้ไม่เป็นหรอกพยายามที่จะหยิบขวดน้ำแล้วก็กดตรงที่กดเลยนะครับจริงๆไม่ใช่นะวิธีใช้งานจริงๆนะครับก็คือต้องเอาแก้วน้ำเนี่ยไปวางไว้บนถาดก่อนนะครับจากนั้นก็ค่อยกดน้ำแข็งและกดน้ำซึ่งออเดอร์เนี่ยก็จะมีบอกนะว่าต้องกดน้ำแข็งกี่ครั้งแล้วก็กินน้ำอะไรนะครับแต่น้ำเนี่ยมันก็จะซ้ำๆกันนะมันจะมันไม่ซ้ำกันหรอกมันคล้ายๆกันนะครับมันจะมีแบบมีน้ำตาลไม่มีน้ำตาลเป็นน้ำธรรมดาเป็นเบอร์รี่เป็นอะไรพวกนี้นะครับต้องดูดีๆนะยี่ห้อมันคล้ายๆกันซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยป่วนมากครับเพราะว่าพี่อาร์มกดน้ำผิดไปหลายแก้วบางทีเขามีน้ำแข็งไงเขาสั่งน้ำแข็งพี่อาร์มก็ไม่ได้ใส่ให้ลูกค้าบางคนต้องการน้ำแข็งสองกดพี่อาร์มก็ให้แค่กดเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะมั่วๆหน่อยนะ แต่ก็ยังดีครับที่โดโรธีนะที่เป็นเด็กเสิร์ฟของเราเนี่ยเขาทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะครับเอ่อก็มีหน้าที่เสิร์ฟอย่างเดียวก็เสิร์ฟไปนะ เรามีหน้าที่แค่ว่าจัดถาดแล้วก็ติ๊กถูกนะครับโดโรธีก็จะมารับไปเลยนอกจากนั้นแล้วนะครับปีเตอร์ที่คอยเก็บถาดให้เนี่ยเขาก็เก็บถาดให้เราเป็นอย่างดีเลยนะแต่ข้อเสียก็คือปีเตอร์เนี่ยจะไม่เก็บมาวางไว้ที่เคาน์เตอร์นะครับปีเตอร์จะเก็บถาดแล้วก็ไปวางไว้ที่ถังขยะส่วนกลางถังขยะกลางร้านอ่ะนะที่เป็นที่วางถาดอาหารนั่นเองนะครับ เราก็ต้องตามไปเอาจากตรงนั้นแหละมาวางไว้ตรงใต้เคาน์เตอร์ตรงนี้นะแต่อย่างน้อยเขาก็ตามเก็บให้เรานะครับก็ถือว่าใช้ได้ก่อนที่จะจบวันนะครับพี่ยามก็ทำการออเดอร์สินค้ามาเป็นล็อตใหญ่เลยนะครับซึ่งคราวนี้เราก็จะไม่ต้องสั่งของบ่อยๆอีกแล้วเพราะว่าสั่งมาคราวนี้นี่มาแบบเบิ่มเบิ่มนอกจากนั้นนะครับพี่ยามก็ยังค้นพบว่าด้านข้างเนี่ยมันมีห้องเย็นให้เราใช้งานนี่นะพี่ยามก็เลยย้ายเนื้อทั้งหมดนะครับมาไว้ที่ห้องเย็นนี้เลยรับรองว่าไม่มีเน่าไม่มีบูดแน่นอนจัดของเสร็จก็ได้เวลากลับบ้านครับบอกลาปีเตอร์และโดโรธีจบวันที่แปดนะครับได้ Popularity นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกห้าร้อยเจ็ดสิบสี่คะแนนแล้วก็จ่ายค่าแรงของปีเตอร์และโดโรธีไปหกสิบเหรียญเองคุ้มมากวันที่เก้าหลังจากผ่านมาเก้าวันนะครับร้านนี้ก็ไม่มีอะไรยากอีกต่อไปแล้วยิ่งมีพนักงานมาช่วยเราทำงานเนี่ยอะไรก็ยิ่งง่ายครับผมถึงแม้จะชื่อว่าร้าน fast food แต่มันก็ไม่ได้ด่วนอะไรขนาดนั้นนะครับยังมีเวลามากพอที่จะให้เราค่อยๆย่างเนื้อให้สุกไปทีละด้านทีละด้านแบบสมบูรณ์แบบนะครับลูกค้าไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นพี่อาร์มก็เริ่มชินกับตู้กดน้ำแล้วนะครับเริ่มแยกแยะออกแล้วว่าน้ำเนี่ยยี่ห้อไหนมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับมีความชำนาญมากขึ้นนะครับกดน้ำได้ไวขึ้นนะกดไม่ผิดแล้วด้วยหน้าที่หลักๆของเรานะครับก็คือการมารับออเดอร์แล้วก็ประกอบอาหารจัดออเดอร์ให้ถูกต้องนะครับและที่เหลือเนี่ยพนักงานเราสองคนที่จ้างมานะคือปีเตอร์และโดโรธีจะจัดการต่อเองนะครับพี่อาร์มเพิ่งค้นพบว่าถาดใส่อาหารเนี่ยมันสามารถใส่เบอร์เกอร์ได้สองชิ้นนะนั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะใส่เบอร์เกอร์ไว้หลายๆชิ้นนะครับแล้วก็ไปจัดออเดอร์ที่หน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้นะครับพี่อาร์มคิดว่าน่าจะประหยัดเวลามากขึ้นนะส่วนน้ำกดเนี่ยก็มากดที่หน้าตู้นะครับก่อนที่จะเสิร์ฟให้ลูกค้านั่นเองวันนี้ก็เลยเป็นวันที่พี่อาร์มว่างมากเลยนะมีเวลามาเดินดูภายในร้านนะครับว่าลูกค้าเป็นยังไงดูโดโรธีเวลาเสิร์ฟเนี่ยปีเตอร์โดโรธียืนคู่กันนะพอถึงเวลาพี่อาร์มก็ปิดร้านครับเตรียมกลับบ้านละเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือ เราต้องเตรียมร้านให้พร้อมครับก่อนกลับบ้านนะ แก้วกระดงแก้วกระดาษแก้วพลาสติกอะไรพวกนี้ก็มาวางไว้ตรงตู้กดน้ำนะครับ เก็บแฮมเข้าตู้เย็นนะครับผมถาดเถิดอะไรขยงขยะอะไรที่เราไม่ได้ใช้ก็ทิ้งถังขยะไปซะนะครับ จบวันนี้เนี่ยพี่ยามก็ได้ค่า popularity เพิ่มมาอีก หกร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนนะครับผม วันที่ สิบ เปิดร้านมาด้วยความสดใสร่าเริงครับ ทักทายปีเตอร์และโดโรธีหลังจากนั้นก็เข้าครัวครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมไปตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยมันพร้อมแล้วนะ จัดไปครับ ย่างแฮมเบอร์กงแฮมเบอร์เกอร์เอาให้เรียบร้อย เริ่มจากสัก หกเจ็ด อันก่อนนะครับ ยังไงก็ขายหมดอยู่แล้วล่ะ เป็นการย่างเบอร์เกอร์ที่สบายใจมากครับ ค่อยๆพลิกค่อยๆกลับไป เพราะว่าเรามีผู้ช่วยอยู่แล้วนะครับสองคนเลยนะออเดอร์แรกของวันมาละ เราจะจัดการให้เองนะครับ เอาขนมปังมาครับ ขนมปังเนี่ยจะมีแบ่งส่วนเป็นบนและล่างนะครับ เราต้องวางให้ถูกนะ ไม่ใช่วางบนเอาไว้ข้างล่าง วางล่างเอาไว้ข้างบนเนี่ยนี่นี่ผิดนะครับ ถือว่าใช้ไม่ได้ ถ้าลูกค้าได้สินค้านั้นไปก็จะโกรธเราและ popularity ก็จะตกลงนะครับ จัดถาดครับ เตรียมสินค้าให้ลูกค้าแล้วนะ ดูออเดอร์ดีๆนะครับ ว่าใครต้องการอะไร พอเช็คว่าออเดอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ติ๊กถูกนะครับ ตัวทีก็จะรับไปเสิร์ฟลูกค้าเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ควรระวังนะครับก็คือน้ำกดเนี่ยห้ามกดรอนะ มันมีเรื่องของอุณหภูมิอะไรที่ลูกค้าต้องการด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไปกดน้ำแข็งรอไว้แล้วนะ แต่ไม่เทน้ำใส่สักทีนะ อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้นะ คือน้ำแข็งมาละลายได้นะครับ พอละลายเนี่ยลูกค้าต้องการน้ำเย็นใช่ไหมลูกค้าก็จะไม่ได้กินน้ำเย็นก็จะโกรธเราอีกนะ จัดถาดให้ถูกต้องครับ เอาน้ำมาใส่ไว้ในถาด ถ้าลูกค้าต้องการน้ำแล้วติ๊กถูกโดโรธีจะเดินมานะครับ แล้วก็จะไปเสิร์ฟโดยใช้พลังจิต ไม่ได้ใช้มือถือนะ ใช้พลังจิตกันเลย น้ำกรดเนี่ยมีอยู่ หก แบบนะครับ มี Splash Cola Splash Cola ไม่มีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มียูมานะครับ แล้วก็ยูมาเบอร์รี่นี่ก็มี สี่ อย่างแล้วนะ แล้วก็มีมิสุวอเตอร์นะครับ แล้วก็ฮูปนั่นเองนะ มีอยู่ หก แบบ ส่วนเรื่องของความเย็นเนี่ยลูกค้าก็จะ request มาเองนะครับ บางคนก็ไม่เอาน้ำแข็ง บางคนก็ใส่น้ำแข็ง หนึ่ง ครั้ง บางคนก็กดน้ำแข็ง สอง ครั้งนะครับ ราวๆนี้นะ มากัน สอง คนครับ คนหนึ่งกิน คนหนึ่ง นั่งดูครับ นายไม่หิวเหรอเพื่อน ร้านนี้ปกติจะปิดอยู่ที่ตอนสามทุ่มนะครับ และนี่ก็คือแฮมชิ้นสุดท้ายของวันละ แล้วก็แน่นอนครับว่าเราได้ค้นพบว่าถาดใส่อาหารเนี่ย ถาดจ่ายอาหารสามารถที่จะวางแฮมเบอร์เกอร์ได้ถึง สอง อันเลยนะ จริงๆ น่าจะวางได้มากกว่านี้ถ้าเกิดเรียงเบอร์เกอร์ดีๆ แต่ไม่เป็นไรครับ ออเดอร์สุดท้ายละ ร้านปิดละ กลับบ้านได้แล้วปีเตอร์โดโรธีไปครับ เราก็กลับบ้านเหมือนกัน จบวันที่ สิบ ด้วยการได้คะแนน Popularity ถึง หนึ่งพันสิบเจ็ด คะแนนเลยนะครับ นี่คือมากที่สุดที่เคยได้แล้วนะ และนี่คือ Fast Food Simulator นะครับ Day หนึ่ง ถึง Day สิบ นะครับ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เกม Fast Food Simulator ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ